สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คุณผู้ชมกำลังรับชมรายการ Chicken Paradise ค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ เห็นห้องนี้ไหมคะ มันคือห้องของเชนค่ะ คือแบบ แต่งงานกันเมื่อวันที่ 3 นะคะ ของฤดูของฟอลนั่นเอง นี่ไงเห็นไหมเชนอยู่ตรงนู้น เนี่ย ตอนนี้นะคะก็แบบไม่ได้ลงมดไทยไว้ เพราะว่าเพิ่งอัปเดตมาไม่ได้ไม่กี่วันนี้เองค่ะ เหมือนว่า ฉันก็คอยช่วย เหมือนว่าต้องไปช่วยป้ามณีเหรอ ที่ฟาร์ม อันนี้ไหมที่รัก ซึ่งตอนนี้นะคะก็เมื่อ วันที่ 14 ของ วันอาทิตย์ค่ะ ก็ได้ทำการมีลูกไปเลยนะคะ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรออ่ะ ก็คือไม่ได้อัดมา แต่ว่ามีถ่ายภาพเก็บไว้เรียบร้อย นี่เหมือนจะมีงานนะคะ แต่เราก็ไปไม่ได้เพราะว่า เราท้องอยู่ นี่ได้ตู้โจจ้าเนี่ยค่ะ ก็ ตั้งแต่อัปเดตแพทมาเนี่ย เก็บเงินนะคะ เก็บเงินแล้วก็เอาเล่นสายโจจ้านะคะ ก็เลยได้ตู้นั้นมา เพราะว่าขี้เกียจหาของแล้วจริงๆอ่ะ <laughs> นี่ผลไม้เก็บเก็บเก็บ เก็บไปเลย เดี๋ยวมาดูข้างล่างดีกว่า ใครแล้วนะ จำชื่อไม่ได้ โรบินนะคะ ก็มาทำ คอก มาทำเล้างัวให้แล้ว ปล่อยไก่ออกมา เฮ้ย มายองเนสดำ ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยว จะไปหาสิ่งลึกลับนะคะ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเอง ไป ไก่ พวกนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าค่ะ ก่อนไปนะคะ เอาของเก็บก่อนนิดนึง เฮ้ย ลืมรดน้ำอ่ะ ตายแล้ว เอานี้เก็บ เก็บ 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 เก็บไป นี่ด้วย นี่ด้วย อันนี้เก็บไว้ก่อน จัดของแป๊บนะคะ โอเค มารดน้ำกัน ตื้อดืด รดน้ำ รดน้ำ ที่เงียบนะคะ ก็แบบ <laughs> ตั้งใจเล่นมากอะ หนึ่ง สอง สาม นี่ ตอนนี้ก็ของทุกอย่างนะคะ เป็นสีทองหมดแล้ว นี่คืออะไร ของใหม่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวขอรดน้ำก่อน นึกว่ารดหมดแล้วนะ เฮ้ย แมวออกไปได้ไหม คืออะไรรู้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะทำมายากลให้ดูนะคะ ชุบ เอ้ย โผล่ที่ไหน โผล่ที่บ้าน เห็นไหม มันคือ Return Scraper นะคะ เอาไว้แบบ วาร์ปกลับมาที่บ้านนั่นเอง ถามว่ามาจากที่ไหน มาจากที่โคบัสหรือเปล่า โคบัสที่ปลดล็อกท่อระบายน้ำนะคะ ก็เลยได้มา นั่นเอง ไปเดี๋ยวเราพาไปอีกอย่างนะคะ ข้างบนนี้เลยค่ะ ข้างบน ข้างบน เดินไป ไปอีก รางรถไฟไม่ใช่ ตรงนี้ นี่ นี่ ตรงนี้ต่างหาก ไปเลยเลย ใส่ปั๊บ เฮ้ย บินไปละ อ่ะ เข้าไปข้างใน ข้างในก็มีแผ่นอะไรไม่รู้นะคะ เฮ้ย เราอยู่นี่ เจ๊เอ๋ เอานี่ไป ให้ ต้องให้มายองเนสดำนะคะ ถึงให้ได้ ขนหมึก ขนหมึก ค่ะ แล้วเราก็ได้มาแล้วนะคะ หมึก นั่นเอง เย้ ได้หมึกมา คือแบบดีใจอะ <laughs> เฮ้ย ไปไหนอะ เฮ้ย นี่มันห้องของ โห นั่นไง ชัดเจน เธอเอาหมึกมาให้ฉันแล้วใช่ไหม อ๋อ ยูแฮปปี้ เธอเห็นภรรยาเก่าของฉันไหม อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เธอไม่ได้อยู่ที่นั่นสินะ ดูเหมือนว่าเธอจะอยู่คนเดียวและ <laughs> เป็นไรอ่ะ ฉันไม่คิดถึงเรื่องนี้แล้วกัน เข้าไป ฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่จะให้เธอ เฮ้ย เฮ้ย คือไรอะลุง เป็นสมุดซัมมอนนะคะ เอาไว้สร้างพวกของเวทมนต์ อ๋อ จ้ะ ขอบคุณค่ะ ยิ้มเลย ยิ้มเลย ไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง อุ๊ย บ้านจูนิโม่ เอาไว้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เหรอ เออ ก็ดีนะ มีเงิน 20,000 หิน 200 สตาร์ฟุต 9 อัน ไฟเบอร์ ไฟเบอร์อีก100 โห นี่แร่นี้ไม่มีเลยนะเนี่ย หน่วย 10 ร้อยพัน หมื่นแสนล้าน 1 ล้านนะคะ แล้วก็แร่อิริเดียมบาร์ เอิร์ธคิตตันอีก 10 นี่ว้าไปทะเลได้ เหมือนกันค่ะ ใช้1ล้านนะคะ แล้วก็อิริเดียมบาร์ 5 อัน แคมกับ อะไรนะ เปลือกหอยกับปะการัง อย่างละ10 ซึ่งเราเอาไปขายหมดแล้วนะคะ เฮ้ย อะไรอ่ะ Can you keeping เอ้ย นี่น่าสนใจนะ แต่ว่าใช้เงินตั้งล้าน <laughs> มีแค่6ล้านเอง ไปแล้ว ลุงบ๊ายบาย โอเค ไป ไป กลับบ้านกัน กลับบ้านด้วยกัน วาร์ปสิจ้า จะเดินทำไม ไง โอเคค่ะ สำหรับ วันนี้นะคะ ก็ หมดกันไปแล้ว เดี๋ยว จะมีเนื้อหาของ เหตุการณ์ของเชนนะคะ เกิดว่าทำไม มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่า เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ อาจจะเป็นเหมือน ภาพอะไรอย่างเงี้ย คือแบบก่อนหน้านี้บันทึกภาพเก็บไว้นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำ เหมือนเนื้อหาลงไปในแฟนเพจนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ลาไปเร็วไหมอะ <laughs> นี่มีห้องน้ำด้วย นี่ไม่ใช่โรงมดนะคะ อ่ะ เล่นน้ำให้ดู อยู่นิ่งๆ พลังงานขึ้นเห็นไหม ป๊าบป๊าบ ขึ้น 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 อือหือ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วแหละ จริงๆ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จะนอนเลยอ่ะ ลืมนอน สวย เนี่ยไม่ได้อัดคลิปให้คุณผู้ชมนานแล้วนะเนี่ย นอน ปุ๊บ อ่ะ